ลอง pose กับกล้องนี้ได้ไหมคะ เอาลุคนี้ตอนเนี้ยค่ะ ลอง pose กับกล้องนี้ให้ดูมี inner ที่สุด
อ่า
ฮะ เหรอคะ
กับกล้องตรงนี้นะฮะ
โอ้ภาพนี้เลยเหรอท่านี้เลยเหรอคะ
ไม่ ไม่จะ พะ
กล้องไหนคะกล้อง
โพสต์ยังไงก็ได้หัวไหล่นะ
อันนี้ต้องเน้นสะโพก
อ่าฮะ
ชุดถ้ามันรัดมากๆนะคะเราก็ต้องเผยส่วนที่เรามีดีออกไปให้ประชาชนรู้ว่า
อ่า
ฉันมันแบบ
มัน
เบอร์หนึ่ง
เออ
<laughs> ก็จะต้องเป็นสะโพกกล้องไหนคะ
ก็นี่เลยครับ
กล้องนี้นะคะอ่ะโอเคเราจะแบบเฉียงตัวนิดหน่อย
นะหนึ่ง อ่า
นะคะประมาณนี้แล้วเราก็อาจจะแบบใช้สะโพกนิดหนึ่ง
หนึ่งสองสาม โพสโอเค เปลี่ยนโพสเปลี่ยน
ฉันรู้ว่าแบบเราต้องมี
ปั๊บ
inner ในใจว่าแบบฉันรู้ว่าเธอคิดอะไร
นี่ โพสเปลี่ยน
ฉันรู้นะ
แชะเปลี่ยน นี่สวยทุกรูปเปลี่ยนครับ
หนูเขิน
นี่
คนดูเยอะ
ท่านผู้ชม นี่คือวิธีการถ่ายรูปเพื่อลงโซเชียลมีเดียนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ไม่ง่ายค่ะไม่ง่ายบางรูปนานมาก
มันไม่ได้ง่ายแต่มันไม่ได้ยากถ้ารู้วิธี อย่างนี้ฮะนะเราสองคนช่วยกันให้ท่านผู้ชมได้นะว่า
ใช่ค่ะ
inner มันต้องมา
ใช่ inner
ถ้าแบบคุณผู้หญิงเนี่ยสะโพกต้องมาสำหรับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงหัวไหล่ต้องรู้จักใช้
ใช่ค่ะ ต้องมาค่ะไป
นี่ไงนี่ไง
หัวไหล่ต้องไปปุ๊บ
หัวใจแล้วหัวไหล่มานะครับ
หัวไหล่มานั่งธรรมดาไม่ได้แต่เอียงนิดนึง
นี่สะโพก
เหมือนแบบนั่งไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ว่าถนัดอยู่อะไรเงี้ยค่ะเป็น feel แบบเหมือนไม่ถนัดแต่ถนัดมากอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้า เขาบอกว่าท่าที่จะสวยคือท่าที่ไม่สบายเลย
ใช่ค่ะ
ท่าที่เมื่อยมากๆแบบโอ้โหแบบ
ใช่ค่ะ อันเนี้ย
นี่ รูปนี้เมื่อยมากใช่ไหม
และร้อนมากด้วยค่ะ
แต่สวยมาก
หนูชอบมากเพราะว่ามันแบบ
ถ้า ท่านผู้ชมลองดูนะฮะท่าที่เมื่อยเมื่อยบิดบิดเยอะๆนั่นนะออกมาสวย อย่างนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะอันนี้คือแบบหนูจำได้ว่าหนูถ่ายเองแล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างมันสวยมากก็เลยชอบค่ะ
สวยมากรูปนี้ ไม่ต้องไม่ต้องเชียร์ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเชียร์ ไม่ต้องเชียร์ อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
คุณอาเขาเท่อยู่แล้วนี่ professional อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเชียร์เลยคนนี้
นี่ไงจะบอกท่านผู้ชมอย่างที่ว่าเนี่ยนะหัวไหล่
เย้
แปลกมากเลยถ้าเป็นแบบนี้ถ่ายแบบนี้ดูดีทุกคนผู้ชายนะผู้ชายนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ให้มามองหัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
บิดท่าไหน ก็ดี
นี่
แบบเนี้ย ไม่
คุณอาน่ารักมาก
ไม่ใช่ มีคนเชิญไปถ่ายนี่แหละอ๋อน้ำ
อ๋อ
นิตยสารแล้วเขาสอนมา
อ๋อค่ะค่ะหนูก็จำเอาเวลาแบบว่าได้ถ่ายงานหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบพี่ๆที่แบบเขาคอยไกด์ให้อะไรเงี้ย
เฮ้ย ใช่ เห็นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของมิ้วกี้ก็คือเคยยากจนขนาดการเงินเนี่ยติดลบมาเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมในชีวิตของตัวเอง
ก็ มิวกี้เนี่ยเกิดจากครอบครัวที่ฐานะปานกลางจริงๆไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเลยก็คือคุณพ่อก็จะมาขออาศัยอยู่ กับญาติก่อนเหมือนมาปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ในพื้นที่ของญาติอะค่ะบ้านหลังแรกมีเตียงหนึ่งเตียงมีตู้กับข้าวมีอะไรแต่คุณแม่ก็เป็นคนสะอาดก็จัดบ้านสะอาดสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็วันหนึ่งก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านคุณยาย บ้านคุณยายก็จะมีหลายห้องนอนแต่คุณยายก็จะในบ้านคุณยายก็จะมีน้าหลายคน ก็ยังไม่มีบ้านอยู่จน พอ ประมาณม.1 ก็ย้ายออกมาอยู่ที่บ้านเช่าซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าบ้านเช่าก็ประมาณ 3,000 5,000 บาทอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยัง ดำเนินชีวิตต่อไปสู้ชีวิตทำงานทำทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จน วันหนึ่งโชคดีมากที่ไปประกวดเวที Be Sexy Leo Girls แล้วก็ได้รางวัลที่1เป็น The Winner นะคะ ใช่ค่ะซึ่งเป็น
อืม
brand ambassador ของ Leo Beer ก็ชนะมาแล้วก็ได้เงินมา1ล้านบาทชีวิตก็เปลี่ยนเลย
จ้า
ก็มีงานเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่างานในวงการก็เยอะขึ้นจากเมื่อก่อนเราเดินแบบได้ 3,000 บาทนั่งรถตู้นะ
อืม
จากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่แล้วก็นั่งรถตู้กลับจากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพเสร็จแล้วก็นั่งรถจากกรุงเทพต่อไปภูเก็ตรถตู้นะคะ
อืม
แล้วก็จากภูเก็ตกลับมาแล้วก็แบบวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่แบบทำอยู่อย่างเงี้ยได้เงิน3,000 บาท
โอ้
ได้เงิน3,000 บาทแล้วก็แต่งหน้าเองอะไรเองก็แบบเหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็สู้มากแล้วก็ทุกครั้งที่ได้เงินก็คือจะให้คุณแม่แบ่งให้คุณแม่ตลอด
อืม อืม
ใช่ค่ะคิดถึงตัวเองน้อยมากเป็นคนคิดถึงตัวเองที่หลังจะคิดถึงครอบครัวก่อน
อืม
ก็ทำมาแบบนี้เรื่อยๆจนวันหนึ่งพอได้ตำแหน่งทุกอย่างก็เปลี่ยนหนูก็เริ่มทำงานเก็บเงิน
อืม
แล้วก็เริ่มศึกษาว่า เอ๊ะเราจะทำอะไรต่อไปดีเพราะเรารู้ว่าเราก็ในวงการก็เคยทำงานนะคะก็คือถ่ายโฆษณาถ่าย MV ถ่ายหนังเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็ทำงานอยู่ในวงการช่วงหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ใช่เบอร์ใหญ่อะหนูรู้ว่าเราไม่น่าจะได้เงินจากตรงนี้เยอะเยอะนักหนูก็เลยเริ่มเก็บเงินแล้วก็ออกมาทำธุรกิจค่ะของตัวเองใช่ค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้น คือการทำธุรกิจเนี่ยของมิวกี้เนี่ยหลายคนนึกว่าเพิ่งมาเริ่มทำจริงๆหนูว่าถ้านับจริงๆหนูทำธุรกิจมาได้น่าจะ10 ปีได้แล้วนะคะ
อืม
ใช่ค่ะเริ่มขายของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆทำไปอะไรเงี้ยค่ะค่อยๆ
อืม
สะสมมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
ถ้ามีคนที่กำลังดาวมากๆอยู่ตอนนี้
ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจอะไรสั้นๆแก่เขาตอนนี้
มิวกี้จะบอกว่ามิวกี้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็รักษามา4 ปีนะคะคุณอาใช่ค่ะหนูเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ปัจจุบันก็ยังรักษาแล้วก็ยังทานยาอยู่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า
เอาจริงเหรอว่าเคยเป็น อ๋อ
ก็ หนูอยากจะบอกว่าทุกวัน หนูเจอปัญหาทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกน้องเรื่องงานเรื่องต่างๆหนูเจอปัญหาทุกวันหลายคนคิดว่าหูแม่มิ้วกี้ในชีวิตตื่นมาแล้วก็แบบเลยได้เก็บกุหลาบมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรง่ายแล้วแต่หนูเนี่ยเชื่อเสมอว่า หนูเคยคิดกับตัวเองคำนี้หนูคิดตลอดและคิดเสมอว่ามิ้วกี้เธอต้องสู้นะ คนตายเท่านั้นที่ไม่สู้เพราะคนตายคือคนตายทำอะไรไม่ได้แล้วเธอก็เลิกคาดหวังจากใครเช่นสามีเฝ้ารอสามีเฝ้ารอ ถูกหวยอันนี้หนูพูดจากใจจริงเลยนะคะหนูไม่เคยตอนที่หนูไม่มีเงินหนูก็ไม่เคยหวังจากหวยหรืออะไรเลยเพราะหนูเชื่อว่า
อืมถูก
คืออันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะบางคนอาจจะมีความหวังทางด้านนี้หนูเข้าใจแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่า เราต้องสู้อ่ะมันไม่มีใครช่วยเราอะค่ะมันไม่มีใครช่วยเราจริงๆสภาวะจิตใจหนูเนี่ยบางครั้ง มันดาวมากเลยเพราะเราเป็นโรคซึมเศร้าด้วยบางครั้งที่เราโดนคนด่าแรงๆหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็จะให้เวลากับตัวเองในการเสียใจอยู่แบบหนึ่งไม่ได้บอกว่าชีวิตนี้เสียใจไม่ได้นะคะทุกคนสามารถเสียใจและร้องไห้ได้เราเป็นมนุษย์เราเป็นคนปกติเราไม่ต้องแสดงความว่าเราเก่งตลอดเวลาหรือว่าเราแบบสวยเชิดตลอดเวลา
อืม อืม
หนูมีเวลาที่หนูดาวมากๆแต่ว่าหนูจะให้เวลากับตัวเองในการดาวหรือว่าเสียใจไม่นานแล้วหนูก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงต่อไปแล้วก็สู้ต่อไป ถ้าจะให้พูดถึงตัวเองนะคะหนูจะพูดเลยว่าหนูคือนักสู้ตัวจริง
อืม
ใครที่คิดว่าตัวเองคือนักสู้ ความรวยหนูไม่ขอแข่งกับใครความสวยหนูก็ไม่ขอแข่งกับใครแต่ถ้าเรื่องความสู้เนี่ยหนูสู้ตาย
อืม
ทุกเรื่อง
อย่างหนึ่งก็คือเราจะถามเรื่องคนนี้สายมูจริงๆนะฮะ เชื่อไหมว่าเป็นคนที่ตั้งชื่อลูกด้วยชื่อของพระพิฆเนศ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ